ปีนี้เจอปัญหาอุปสรรคภัยแล้งอย่างหนักมาก ผู้นำก็เหนื่อยมากก็คือต้องขอทางอบจนะคะทางอบจเอาเครื่องมาสูบน้ำให้เข้าตรงคลองทิ้งน้ำหนองสวง3เครื่อง ปัญหามาเจออีกก็คือจะเอาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไหน ทางอบจสระบุรีก็อุดหนุนน้ำมันมานะคะ ประมาณ600 ลิตรถึง 1,000 ลิตรนะคะ แล้วก็อปทท่าหลวงก็ให้ไป 10,000 บาทนะคะ เพื่อจะสูบน้ำให้เกษตรกร ถามว่าทำไมต้องเร่งสูบเดี๋ยวฝนก็ตก แต่ปีนี้ฝนทิ้งช่วงไม่ตกนะคะ สูบไปเมื่อประมาณวันที่ 29 นะคะ เดือนสิงหามาจนถึงวันที่ 10 เดือนกันยา ก็สูบไปหมดค่าเฝ้าแล้วก็ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันหยุดพอดีฝนตกน้ำอันนี้ขึ้นมันก็เข้าคลองทิ้งน้ำหนองสวงได้ ปัญหาของเราก็คือติดเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องชลประทานเอามาให้ แต่น้ำมันเชื้อเพลิงอ่ะยังเบิกไม่ได้ เพราะยังไม่ได้ประกาศเป็นภัยแล้ง ถ้าประกาศเป็นภัยแล้งเนี่ย ทางอปทเนี่ยจะอุดหนุนน้ำมันมาได้เลย
ให้พูดถึงการทำเกษตรส่วนใหญ่ในพื้นที่อะ <coughs> ทำเกษตรอะไรคะ
ปลูกข้าว
ทำนาครับ
นา
มีทำสวนบ้างนิดหน่อยนะคะปลูกข้าวนาปีแล้วก็นาปัง
ใช่ ใช่ใช่
ช่วงนี้จะอยู่ในข้าวนาปี ถามว่าทำไมต้องสูบเพราะข้าวนาปีเนี่ยช่วงนี้มันจะต้องหว่านแล้ว เพื่อเดี๋ยวประมาณสักปลายเดือนกันยา28 29 กันยาน้ำจะมา รอให้ข้าวต้นเท่านี้มันจะรอดจากน้ำมา คือน้ำมาคือฝนตกหนักเลย ไม่สามารถตีได้หว่านได้อย่างเงี้ย ข้าวโตแล้วก็จะรอด ก็เลยต้องกระเสือกกระสนขอเครื่องมาให้ เกษตรกรตีนาแล้วก็หว่านให้ข้าวโตขึ้นมาช่วงนี้เบาหน่อยน้ำเข้าได้ เขาก็เลยที่เกษตรกรมาเนี่ยมาน้อยเพราะเขาแข่งกันสูบน้ำไปหล่อข้าว
คือตอนนี้
ลำบาก
ส่วนกลางเคยประชุมผมเคยขอเครื่องไปไม่รู้จะได้หรือเปล่าเราก็อยากได้เนาะเพราะมันไม่ได้น้ำจริงๆอ่ะเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยตอนนั้นผมขอตอนผมเป็นสารวัตรกำนันทุนีขอเครื่องมาได้สร้างหน้า16
มันเหมือนอยู่ในไข่แดง
2ตัวคราวนี้กำลังน้ำมันไม่พอเลี้ยง 4,000 ไร่ไง เราก็อยากอนุเคราะห์ให้ส่วนกลางหรืออะไรก็ได้ที่เขาติดต่อหรือขอมาอีกสัก2เครื่องมันได้ส่งน้ำพอเพียง
เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะคะ
เครื่องสูบน้ำพลังงานไฟฟ้า
เครื่องสูบน้ำพลังไฟฟ้า
พลังงาน